ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าเอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ อ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องเอ้ย โอ้แน่นอนแท้ว่า โอ้ แน่นอนแน่นอนพี่น้องเอ้ย อืม วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้พี่น้องเอ้ย เต้นครับเต้น อ่าเธอ อ่ะ มีถูกท่าเลยบาดนี้ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามสวยพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกับส่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากผูกคอต่อแขนแล้ว เพิ่นก็รับประทานอาหารเนาะป้าอ่าได้กินเอ็มแล้วป่ะป้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยน่ากินก็เหลืออยู่เหลือกินพี่น้อง
มีแต่เนี่ยแซ่บๆเนาะ ป้าดที่โตพี่น้องเอ้ย
แนวอยู่แนวกิน
กินให้เลี้ยงให้เหลือเกลือให้อิ่มมะลิเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย หลายเมนูมีทั้งยำมีทั้งลาบสบายดีป่ะ มีทั้งก้อย มีทั้งหวานอาหารหวานข้าวพี่น้องเอ้ยครบเครื่องมื้อนี้ ปาดที่โต ตอนนี้ หลังจากรับประทานอาหารแล้วก็สิพากันม่วนซื่นเด้พี่น้องบัดนี้เนาะ ทางอ้ายเพิ่น อ่าสั่งเอาตู้เขาเจ้ามาพี่น้องเอ้ย มาม่วนมาฟ้อนน้ำกันเด้อเพิ่นว่าโดยสบายดีเจ้สบายดีไอ้สบายดีเนาะ อ่าโดยโดยโดย โดยจังได๋ ป้าดพี่น้องเอ้ยเจ้มาอยากเห็นน้องฟ้อน <laughs> โดยเอ้ามื้อนี้แหละเนาะ โดยมื้อนี้แหละสิได้ม่วนได้ซื่นน้ำกันเจ้เอ้ย โดยโดยโดยบนนี้หนาเจ้าแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางไหนพี่น้องเอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วเจ๊ โดยโดยโดย
มามากินกันพี่น้อง
โดย แสบเนาะมีแต่แนวแสบๆเนาะ โดยโอ้อาจารย์ดนตรีพี่น้องทางนั้นโดยอาจารย์ดนตรีมือคีย์บอร์ดพี่น้องเนาะ โดย โดย โดย
มาฮอดแล้วมันบ่เข้าพี่น้อง
โดย อ่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเนาะ มาโอ้มากันครบทีมเลยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ทีมงานยูทูบเบอร์มาแทบเกือบทุกช่องพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็พอดีแท็ก หามตู้หามเต้นลงพี่น้องเอ้ย ม่วนซื่นฮ้อนกับเล่นน้ำเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อากาศร้อนกันเล่นน้ำไปน้ำเพิ่นว่าสบายดีไหมไง เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพี่แม่น้องเทนครับ เจ้พี่น้องเนาะ เจ้อ่าหยัง อามาราเนาะลืมลืมลืมชื่อเพิ่นเจมาราเจเจี๊ยบแล้วก็เอากับอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะให้ลูก มื้อนี้แล้วเพิ่นก็สิม่วนสิซื่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย อือฮึ คึกคืนแน่นอนพี่น้องเอ้ย ว้าเถอะ
ปิ้นหน้าไปพุ่น จะน่าโฮมจะน่าจะน่าโฮม ปิ้นหน้านั่นน่ะจะน่ามันโฮมมันน่ะ เนื้อปิ้นนี่ท่าบ่
กำลังพี่น้องกำลัง
ปิ้นมาเอ้ามันสิบ่กระแทก
โดยสบายดีพอดีแท้ สบายดีสบายดี
มือมืองามยามดีพี่น้องผูกแขน
ผูกคอต่อแขนเพิ่นเนาะ
แขน
โดย
แห้งลำรวยลำรวย
โดย
รวยแล้วให้รวยอีก
ให้รวยขึ้นอีกเนาะร้อยเท่าพันเท่า
ขน้อยก็ขอให้ถึงเลขสามตัว
โดยสาธุเด้อลุงน้องเคยจากสิได้ไปกินน้ำ
ปีใหม่โอ้ถึงเลขนี่
โดยโอ้เฮงไหนลุงเอ้ย มันตีกำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะได้ก็ลุง ตัวหนึงยังบ่ถึก โอ้ยเนาะ เสียวลงวางนี่ว่าตู้นะ
เดี๋ยวจะให้เจ้าร้องเพลงจะเพลง
ร้องบ่ได้เดี๋ยวลุงร้องบ่เป็น
บ่ได้กระทู้ไปเลยได้
ถุยไถไปเลยเนาะ บ่ได้ก็อื้อไปเลยเนาะ
คนร้องเพลงหนึ่งบ่จบบ่
ซอยกันเนาะ เอาละเพลงยังลุง ต่อสองเลขสองบ่
รอเมียพี่เผลอก็ได้
เราเมียพี่เผลออ่าจัดไปพี่น้องเอ้ยสิร้อง ซอยพอดีแท็กเพิ่นว่าให้ร้องซอยพี่น้องเอ้ย พอมินี่ก็ร้องบ่เป็นบ่ได้ดอก อ่าเธอพี่น้องเอ้ย อืม เต็ม รถเลยน้องพี่น้องเนาะ เต็มลำรถเลย ฮ้อนกับสีดน้ำ แถวนานี่ แต่ว่าตอนนี้ แขกเพิ่นก็กำลังรับประทานอาหารพี่น้องเนาะ เพิ่นผู้มาน้ำลังพี่น้องเอ้ยเฮาผู้มาก่อนเฮาก็ แล้วแล้วเฮาก็ได้เนาะ รับประทานอาหารแล้วแล้วเพิ่นสบายดีแม่ใหญ่
แฟน
โดย
เมืองนอกไปแล้วลูกชายลูกสาวมาจากเมืองนอก
โดยเนาะ ผูกแขน รับโชคให้เพิ่นเนาะปีใหม่เนาะโดย
ปีใหม่
โดยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โอ้ยคนร่ำคนรวย
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะ
เพิ่นร่ำเพิ่นรวยมาสาม
ได้ให้ให้เจ้า
โดย กำลังพี่น้องกำลังงานกำลังเริ่ม เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อ่าเธอพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้เนาะเอาโลเอาโลเอาโลแล้วเทคเสียงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่ม อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย กำลังเทคเสียงอยู่เนาะ อืมม่วนแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยมานี่ เฮ้ย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อโดยสิกลับแล้วบ่เด้ โดย เบิ่งเฮือนงามเพิ่นบ่ปาดโธ่ นี่พี่น้องเอ้ยทางนั้นจี้เนาะกำลังม่วนเลยโดยพี่น้องเอ้ย ลองไป เจ้าของเจ้าของเพิ่นกำลังเทคเสียงอยู่ เสียงดีอยู่วะ ยกโป้ เสียงนั่นไหนปาดพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยเสียงเจ้าของวงมาเด้อเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบแล้วประจักษ์พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียงโอ้ยังเป็นวัยรุ่นหลายเพิ่นก็ได้ อันนี้อาจารย์มือคีย์บอร์ดพี่น้องเนาะกำลังพี่น้องเอ้ย มือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ด นะพอสิเปิดขึ้นเลยได้พี่น้องไปบ้านนะ อาจารย์คีย์บอร์ด อยากห้องบ่อาจารย์ โดยโดยเบิ่งหาใหม่ห้องให้ก่อนเด้อ
มาร่วมงานนำกันเนาะก็
<laughs> โดย เนาะทางนี้เจ้าภาพเพิ่นสิมา
มาม่วนนำกัน ให้ก็คันขาดอะไรก็ขอโทษขออภัย
กล่าวอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ก่อนสิเปิดงานม่วนซื่นน้ำกัน
ฮักแพงกันพี่น้องเฮาคนลาวด้วยกันเนาะ
น้ำเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไปใส่ก็ บุลือเมืองลาวงามเมืองลาว
โดยเนาะหักเมืองลาวคือเก่าเพิ่นว่า <laughs>
แม่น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 ไปอยู่ประเทศใดก็หลายปีแล้วมาก็ยังยัง เมืองลาวก็ก้าวเจริญก้าวหน้าก็ดีใจที่มาเมื่อนี้ก็ Uh, again ขอขอบใจสุขุสุขคน <laughs> ขอขอบใจสุขุสุขคน
โดย เนาะ
ที่มา มา มาร่วมงานมื้อนี้เนาะมาม่วนนำกันก็
ขออภัยเด้ออาหารแซ่บบ่แซ่บก็บ่ว่ากันเนาะ ถ้าบ่แซ่บกันปิ้นหน้าเข้าฝาก็ใส่แป้งนัวเอง
เออ <laughs> โดย
เอาตามนั้นก็เปิดวิ ม่วนนำกันห้าม มาเพื่อสิบสองโมงเด้อสิบสองโมงกลางคืนเลิกใครพูดอะไรไปก็ละใหม่เด้อ
โดย <laughs> พี่น้องเอ้ย เสียวตั้งแต่สิบสองโมงกลางเว้นฮอดสิบสองโมงกลางคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาอะไรก็เปิดวงเลย อ่าตามสบาย
อ๋อพี่น้องเอ้ย จานดนตรียาวเลยเลย
เจมาลาห้าเมื่อเด้อ
อ่าเธอ ลุกทำไมพี่น้องเพิ่นว่า อ้าวพี่น้องเอ้ยม่วนแน่นอนมื้อนี้ โอ้
อ่ะ
สาวเอื้อยพี่น้อง
เก่งโซพี่น้องเก่งโซ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จันดนตรีเฮา ม่วนแน่นอน
โอ้ ละนอ
อ้าวพี่น้องเอ้ย เร่ง safety cut ขึ้น ฮะ มายืนอยู่พี่ป่ะ ไฟบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นไปเร่งไฟขึ้นอีกอยู่ safety cut ต้องเร่งไฟขึ้น โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะขัดของหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ขัดของหน่อยนึงขัดของหน่อยนึง
สบายดีเด้อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน สบายดีแขกทุกโต๊ะทุกตังพี่น้อง โอ้ ละนอ โอ้ ละนอ บ่นึกบ่ฝันว่าจะดันกลับมาเมืองใต้ กลับมา หาแดนวิไล หาบ่าวเมืองใต้ นครจำปา บ่าวจำปาสักเอ้ยก่อนเคยเฮาหากันมา ยังจดจำนำคำสัญญาทุกถ้อยวาจาที่เคยเว้ากัน จำคืนน้ำน้องอายพาน้องท่องเที่ยวสุขสันต์สองเฮาลองเหือด้วยกันดอนโค้งแห่งนั้น ยังเป็นสักขี เฮาสัญญาใจ ฝากกันไว้อยู่กลางสายนาที สี่พันดอนกลายเป็นคนดี ดอนโขงแห่งนี้กลายเป็นแดนวิมาน ผาสาทวัดโพ เป็นคู่ขวัญ เมืองมานาน อ้ายยังพาไปสาบานโอ้โบหารของสาวจำปา เพื่อหากมา คงยืนยงสัวสิ้นดินฟ้า สองเฮาต่างภาวนาตั้งปรารถนา จะหากันจน ตายโอ้ ละนอ โอ้ ละนอ สองฝั่งดอนโคงสายน้ำคองไหลเข้าหากันเหมือนสายใจสองเฮาคืนนั้นไหลเสื่อมสัมพันธ์หากมันดังไม้ บ่าวจำปาสักเอ้ยน้องบ่เคยคิดลงลืมสายยังตั้งต่อหากเดียวเพียงอายแม่นสิบจะวายขอ มาตายที่ ดอนคง เสียงแหบเสียงไทยขอโทษขออภัย หลายๆกันละกันเด้อ
เอาพี่น้องเนาะ ฟังเพลงม่วนๆจาก เจ้สุปนีพี่น้องมาเนี่ย เพลงเพิ่นเองเนาะต้นตำรับของเพิ่นเอง ต้นฉบับ ม่วนๆพี่น้องเอ้ย
ผาสาทวัดโพ เป็นคู่ขวัญเมืองมานานอ้ายยังพาไปสา บานโอ้โบหารของสาวจำปา เพื่อหากมันคงยืนยงสัวสิ้นดินฟ้า สองเฮาต่างภาวนาตั้งปรารถนาจะหากันจน ตายโอ้ ละนอ โอ้ ละนอ สองฝั่งดอนคงสายน้ำคองไหลเข้าหากันเหมือนสายใจสองเฮาคืนนั้นไหลเสื่อมสัมพันธ์หากมันดังไม้ บ่าวจำปาสักเอ้ยน้องบ่เคยคิดลงลืมสายยังตั้งต่อหากเดียวเพียงอายแม่นสิบจะวายขอมาตายที่ดอนคง
ม่วนม่วนพี่น้องม่วนม่วน
เอาไว้โหลดว่าสันบาเด